ปลูกบ่หลายแต่เก็บขายได้ตลอดนะครับผมสตรอเบอรี่ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับผม มาพบมาพอกับ ทีวีบ้านๆนะครับผม ในเกาหลีใต้คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมบ่าวบ่าวตินะครับผมสิพาพี่พน้องทุกท่านนะครับผม เขามาเบิง อ่าสตรอเบอรี่นะครับเขามาเบิงมาชมนะครับ เพิ่นปลูกสตรอเบอรี่นะครับพี่น้อง อ่าผึ้งนะครับเพิ่นกำลังสิทำการผสมเกสรให้ นะครับผม นี่ก็คือสวน อ่าสตรอเบอรี่ในเฮานะครับ ในเกาหลีใต้ ลูกกำลังสี ใหญ่นะครับพี่น้องเนาะนี่ ลูกแดงๆ นะครับช่อนี่ก็มีอยู่ ห้าหกลูกนะครับสามลูกกำลังสีแดงนะครับ วิธีปลูกสตรอเบอรี่ของเพิ่นนะครับเพิ่นก็จะยก ยกพื้นขึ้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ยกพื้นนะครับยกพื้นขึ้นมา บ่ได้ปลูกกับพื้นเลยนะครับผมยกใส่ น่าจะเป็นล่างนะครับผมเป็นล่าง เป็นล่างใส่ พวก ดินนะครับผม ยกพื้นขึ้นมานะครับสะดวก สะดวกในการเก็บผลผลิตนะครับผม ช่วงนี้ก็กำลัง กำลังสิงามนะครับผม สวนสตรอเบอรี่นะครับผม มาเบิ่งไง ช่อนี่นะครับพวกนี้นะครับ ลูกแดงๆนะครับผมโอ้ กินจะคำมึงเด้เนาะ นี่แหละครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาพาพี่พน้องนะครับ มาเบิง อ่ามาชมนะครับ สวนสตรอเบอรี่นะครับ มาเบิงวิธีปลูกของเพิ่นนะครับ ผม เพิ่นก็ยกพื้นขึ้นนะครับ ยก ยกขึ้นจาก ดินขึ้นมานะครับ ผม ใส่ขาเหล็กนะครับ ตั้งขึ้นนะครับ เบิ้งทั้งใต้นะครับ พี่น้องเบิ้ง เป็นโฟมแบบลักษณะแบบนี้แหละครับ อยู่ในเฮานะครับ ผมปรับอากาศพอดีนะครับ เฮาหนึ่งเพิ่นก็ปลูก หนึ่งล่องสองล่องนะครับสามล่องสี่ล่องห้าล่องนะครับ หาแถวนะครับ สังเกตได้ว่ามีอ่า นี่นะครับผม กำลังมาผสมเกสรนะครับ เพิ่นปล่อยเผิงเข้ามาในนี่นะครับผม เพิ่นเอาตัวเพิงนะครับตัวตัวเพิงเข้ามาปล่อยมาในนี่นะครับ แล้วก็ให้ตัวเพิงนี้นะครับเป็นการทำการผสมเกสรให้นะครับผม รถ เก็บสตรอเบอรี่นะครับเพิ่นก็ทยอย เก็บ ไปขายเรื่อยนะครับผมสตรอเบอรี่ลูกสวยๆงามๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลูกแดงๆนะครับผม ทยอยเก็บมาขายเรื่อยนะครับผมใส่กล่อง สุดยอดนะครับผม เก็บขายตลอดนะครับปลูกบ่หลายแต่เก็บขายได้ตลอดนะครับผมสตรอเบอรี่ นะครับทยอยขายไปเรื่อยนะครับผมเก็บขายไปเรื่อยนะครับ ในสุกก็คือเก็บขายไปเรื่อยนะครับ นี่ก็คือสวนสตรอเบอรี่นะครับปลูกมาหลายเห่าแต่ว่าทำเงินได้ซุมือนะครับผม ทำเงินได้ตลอดนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับคลิปหน้า พอกันไหมนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามาเบิง อ่า เบิงคลิปนะครับผมมื้อนี้พามาเบิงสวนสตรอเบอรี่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำด้วยครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับผม อ่าสวัสดีครับ